I just got back from all that chaos.
หน้าตาภายในเกมกันนะ ก็ด้านซ้ายจะเป็น quest นะ อันนี้ก็เป็น control นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นรายละเอียดของตัวละครเรานะ มีรหัส ID นะ แล้วก็มีชื่อตัวละครเรานะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะ ตอนนี้น่าจะมีกิจกรรมให้เติมนะ ด้านล่างนะ ก็เป็นเติมครั้งแรกนะครับ ก็จะได้รับไอเทมพวกนี้นะ เติมครั้งแรกนะ แล้วก็จะมี Valor Pass ด้วยนะ แบบไม่เติมได้แค่แถวบนนะครับก็จะต้องเลเวลถึงก่อนนะเลเวล1นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น quest นั่นเอง quest ของ Valor Pass นะ เราทำแล้วเราก็จะได้รับ EXP นะครับ แล้วก็เลเวลถึงเมื่อไหร่เราก็ได้รับของนะ ด้านบนนะ อันนี้คือแบบไม่เติมนะครับ คนเติมได้ด้านล่างนะ เปิดจริงก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละนะ แล้วก็ ระบบ shop นะครับ อันนี้เป็นหน้าร้านที่เราจะต้องเติมนะ อันนี้เราหาได้ในเกมนะครับ ไอเพชรม่วงเนี่ยนะ ก็จะมีไอเทมให้เราเลือกซื้ออยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็เติมเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น costume นะตัวเกมมี costume ด้วยนะ ส่วนไออันนี้น่าจะเป็นเพชรเติมเท่านั้นนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น costume พวกอาวุธนะครับ เหมือนกันนะ นี่ก็เติมเพื่อที่จะเอาเพชรส้มนะ อันนี้ก็เป็นเติมเป็นแพ็คนะครับ ได้มาเป็นเซตนะ ถัดมานะก็มีกิจกรรมนะครับ ให้เรา เดิน quest ไปเรื่อย8วันนะครับ อันนี้ก็กด login ไปนะ วันที่1วันที่2นะ แล้วก็ login รายเดือนนั่นเอง ก็ได้รับ ไอแต้มตัวนี้เอาไว้อัพพวกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เปิดช่อง skill นะ ส่วนไอการ์ดนี้นะครับ ก็มีสุ่มกระชับปองนะ นี่ระบบสุ่มกระชับปองนะ ก็จะมีอาวุธนะ ให้เราสุ่ม นี่ แล้วก็จะมีพลังโจมตีที่แตกต่างกันไปนะ แบบนี้เลยนะ อันนี้น่าจะเป็น เตะกับต่อยนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะเป็นอาวุธน่าจะมีดาบคู่ มีดาบเดียวนะครับ ตัวพระเอกใช้แล้วก็ดาบคู่แล้วก็ดาบคู่แล้วก็เป็นสนับนะแล้วก็สนับ หมัดแล้วก็ขานะเอาไว้เตะต่อยนะ แล้วก็มีปืนมือเดียวนะ ที่ตัวผู้หญิงใช้ได้นะครับนี่ปืนติดปลายมีดนะแล้วก็มีซามูไร นี่ แล้วก็ปืนมือเดียวนะครับปืนคู่นะ ก็มีดาบนะ มันจะมีดาบที่ไม่ได้มี option เพิ่มนะครับ อย่างไอ้พวกนี้ก็คือเป็นดาบที่ไม่ได้มี skill เพิ่มอย่างเช่นไอ้พวกนี้เนี่ย มันจะมีเห็นไหมครับมันจะมีทักษะให้กดเพิ่มเห็นไหมกด B แล้วก็กดโจมตีนะมันจะเป็นการใช้ skill แบบนี้นั่นเองนะ ส่วนไอ้พวกนี้จะไม่มีนะ ก็เป็นเกรดสีม่วงนะที่จะไม่มี ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีดาบมือเดียวนะดาบคู่แล้วก็สนับ แล้วก็ปืนมือเดียวปืนคู่แล้วก็ซามูไรนะครับเท่าที่เห็นนะ ก็อาวุธภายในเกมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เยอะเลยนะ ต่อไป ก็ถ้าจะสุ่มนะถ้าจะสุ่มก็ใช้แต้มนะอันนี้ตัวเกมมีแจกมานะได้มา5อันแล้วนะ ถัดไปนะระบบเมนูนะครับนี่ตัวเกมก็จะมีระบบเมนูอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะถ้าเราทำสำเร็จแล้วครบ 100% ก็กดรับได้แบบนี้นั่นเองนะ ถัดไปนะอันนี้ก็เป็นตัวละครที่เราจะเลือกเอาลงมาเล่นได้นะครับโดยที่มันจะเปิดให้ตอนเราผ่านเนื้อเรื่องที่2หรือว่า chapter ที่2นั่นเองนะเนี่ย นะถึงจะเปิดให้เราเล่นนะ ก็จะมี3ตัวละครเท่านั้นนะ ถัดมาอันนี้จะเป็นระบบฟังก์ชันที่เราเอาไว้ปลดล็อกนะครับ skill ต่างๆนะหรือว่าทักษะต่างๆนั่นเองนะ เราจะต้องใช้แต้มตัวนี้ในการปลดล็อกนะครับนี่แต้มหัวแดงๆตัวนี้นะมันก็จะ ปลดล็อกอย่างนี้นั่นเองนะครับก็จะมีเป็นแบบทั่วไปนะแล้วก็เป็นดาบ เป็นปืนคู่นะแล้วก็ปืนมือเดียวนะครับก็เอามาปลดล็อกนะครับก็จะมีทั้งใช้สมุดด้วยนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวละครอยู่ที่ตัวละครด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะเกี่ยวนะ แต่ละตัวละครใช้ท่าทางการโจมตีไม่เหมือนกันเนาะ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะ อาวุธเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ นี่ด้านขวาเลยนะ กดอัปเกรดได้จะต้องไปหาไอเทม 2 ชิ้นนี้มาให้ครบตามจำนวนนะ ถึงจะกดอัปเกรดได้นั่นเองก็จะใช้เงินหัวกะโหลกนี่แหละนะ อันนี้เป็นระบบอัปเกรดนะครับ ส่วนเวลาถ้าเราอยากจะเปลี่ยนล่ะ อย่างเช่นเราซื้ออาวุธมาใหม่เราอยากจะเปลี่ยนก็กดนะครับ กดตัวนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นหน้าของดาบนะ ก็ถ้ามีดาบอีกเล่มนึงก็เปลี่ยนจากหน้านี้นะ ส่วนถ้าเป็นปืนนะครับนี่เราก็กดเลือกอย่างนี้นะ สมมุติผมจะใช้อันนี้นะ ผมก็กดตัวนี้ นี่ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ตัวละครเราก็จะล็อกมาใช้ตัวปืนคู่นั่นเอง อันนี้ปืนนี้แรงกว่านะ แล้วก็ยังมี ที่ยังไม่เปิดด้วยนะครับนี่ แล้วก็ตีบวกได้เหมือนกันนะปืนนะ ก็ไปหาไอเทมพวกนี้มานะ ก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆแหละคิดว่านะครับ อันนี้ก็ยังมีมาให้นะ ส่วนระบบอื่นนะครับ ยังไม่เปิดนะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นสุ่มกาชาปองนะ ถัดไปก็จะเป็นระบบActive Quest นะครับ นี่ Active Quest นะ ก็จะเป็น Quest ที่เราทำสำเร็จนะ อย่างเช่นว่าตีบวกอุปกรณ์ครบ1ครั้งอะไรพวกนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น costume นะครับ แต่ละตัว ละครนะ
That's me.
ก็จะมีค่าสถานะ
Aw,
เพิ่มให้ด้วย
it's really tailor-made. Cool.
อันนี้ก็เป็นหัวนะครับ แล้วก็ได้ buff เพิ่มนั่นเองนะ
I have perfectly inherited my father's genes.
นิด หน่อยนะครับ น่าจะอัปเกรดได้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ
That's me.
อ๋อ ต้องซื้อนะครับ ไม่น่าจะอัปเกรดได้นะ costume นะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะ ไอเทมต่างๆที่อยู่ในตัวละครเรา อันนี้ก็จะเป็น training นะครับ ก็คือเราเอามาทดลองสู้กับ monster พวกนี้ได้นะ ที่เราปลดล็อกไปแล้วมันจะขึ้นมาให้เรื่อยๆนะครับ มี monster ตัวไหนใหม่ๆนะ เรากด training ไปได้นะครับ กดเลือกนะ เลือกให้เรียบร้อยแล้วก็กด training ไปนะ มันจะพาเข้าไปต่อสู้กับ monster พวกนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ranking นั่นเองนะ คิดว่านะ แล้วก็พวก quest นะ ค่าความสำเร็จต่างๆนะ achievement achievement ก็เป็นพวก quest ค่าความสำเร็จต่างๆ นั่นเองนะครับ ถัดไปอันนี้ก็น่าจะเป็นระบบ craft นะครับ craft จากอันนี้เป็นอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็มีมาให้ด้วยนะ ระบบ craft นะ เอาไว้เรามา craft อุปกรณ์เอามาตีบวกนะ ก็น่าจะ craft ได้พวกหินเอามาตีบวกเท่านั้นนะ อาวุธไม่ได้นะ น่าจะประมาณนี้แหละ ของสวมใส่ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบตั้งค่านะ ตั้งค่าก็ กราฟิกนะครับ 60 frame rate นะ ได้สูงสุด 60 frame rate นะครับ กับ 30 นะ ก็อันนี้ลองปรับแบบสุดๆแบบผมนะ อันนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้แหละนะ ส่วนอื่นๆก็มีปุ่ม Control นะ เราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาแบบไหนนะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าเราสามารถ Customize นะ ไอ้ Custom นะครับ Custom ว่าให้มันอย่างเช่นกระโดดเนี่ยมาอยู่ข้างล่าง หรือว่า dash เนี่ยมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะ ว่าทำได้หรือเปล่า นี่อาจจะได้ก็ได้นะ นี่ได้ครับ เราก็เปลี่ยนเอานะ อย่างเช่น เอาออกไงอ่ะ เดี๋ยวกันนะ เอากระโดดขึ้นก่อน อย่างนี้เหรอ อันนี้เอาปืนดีกว่า ถัดไปนะครับ ก็เป็น กระโดด กระโดด แล้วก็ถัดไปเป็น dash แล้วก็ ถัดไปเป็นโจมตีนะครับ ธรรมดา แล้วก็ ถัดไปเป็นโจมตีแบบงัดขึ้นนะ สามารถเซตได้เหมือนกันนะครับ เราก็มาเซตดู โอเค เซฟไปก่อนนะ นี่ก็น่าจะเป็นปุ่ม Control อะไรสักอย่างแหละนะครับ ก็ประมาณนี้หน้าตา Setting นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับตัวเกมนะ ก็มีระบบอะไรให้เราเล่นพอสมควรนะ ส่วน Arena อะไรพวกนี้ยังไม่เห็นนะครับ หรืออาจจะมีก็ได้ น่าจะมีระบบกิลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แต่ยังไม่เปิดนะครับ ต้องดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ
All right, miss. Let's chat.
Or maybe not. There's something not right about this place.
That clumsy door won't stop me this time. Nice. There is a telephone booth.
Sorry, not open for business yet. Why do the bad guys always take the high ground? A lovely welcome.
This is supposed to be a gift? I was expecting something a little better than this. I have to say, such a chance to beat the same demon twice is rare.
You're pretty good, sugar. Come here, I'll treat you so nicely.
Now that's what I'm talking about.
Get ready, sugar. Is that all? Can't you see that? Get ready, sugar. Is that all?
You call this a party? Let's get crazy.
Is that all? Can't you see that? How's this? Is that all? Can't you see that? How's this? How's this? How's this? Is that all? Can't you see that? How's this? Can't you see that?
Get ready, sugar. Is that all? Can't you see that? How's this? Get ready, sugar. How's this? Get ready, sugar. Is that all? Can't you see that?
ก็ตัวเกมจะสอนเพิ่มนะครับ ก็มีการแปลงร่างเข้ามานะ เป็นใส่ชุดเกราะแบบนี้นะมีฟังก์ชันตรงนี้เข้ามานะ แล้วก็มีการอัพ status ได้นะครับ ก็จะเป็นเลือดนะ แล้วก็ DT อันนี้ไม่แน่ใจนะคืออะไร แล้วก็มีพลังโจมตีนะ Critical แล้วก็ Critical Damage ด้วยนะครับ แล้วก็มี Anger นะครับ Anger นี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ ก็นี่มีฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนี้เปิดเพิ่มเข้ามานะ